ปาร์ตี้นักสะสมถล่มไอเทมในตำนาน ราชาอสรพิษ โอ้โห คาตานะ COBRA มาแล้วครับน้องๆโคตรเท่ไปเลยกับท่าวิดพื้นนะครับผมน้องๆ กิจกรรมใหม่ COBRA มาแล้วฮะ เดี๋ยวลุงจะพาน้องๆเข้าไปดูกิจกรรมกันนะครับ ว่าต้องเล่นยังไงนะ ไปกันเลย กิจกรรมก็เหมือนกับคล้ายๆ กับกิจกรรมครั้งก่อนหน้านู้นนะครับผมก็คือ เป็นกิจกรรมให้น้องๆสุ่มนะครับ ครั้งละ 29 เพชรแล้วก็ถ้าจะมีครั้งพิเศษให้นะครับผม 199 เพชรครั้งแรกนะครับก็จะมีส่วนลดให้นะครับเหลือ 129 เพชรนะครับ ซึ่งของรางวัลก็จะการันตีให้น้องๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลทั้งหมดกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ นี่ของรางวัลใหญ่ก็จะมีทางด้านของท่าวิดพื้นเนาะตัวนี้เนาะ แล้วก็วิดพื้นนิ้วเดียวนะฮะแล้วก็คาตานะ COBRA นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ ตัวนี้ร่มชูชีพแล้วก็กล่องนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าจิ้งจอกเนาะ ส่วนของรางวัลรองลงมาก็น่าจะเป็นพวก ice wall นะฮะ skin ปืนนะกระเป๋าท่าทางต่างๆ โอ้กล่องสุ่มอีกเพียบเลย ลุงต้องการท่าวิดพื้นกับคาตานะนะครับผมอย่างอื่นนะไม่คงไม่เท่าไหร่คาตานะนี่ ตัวคาตานะเป็นคาตานะใหม่นะครับน้องๆซึ่งเป็นคาตานะตัวแรกเนาะที่สามารถ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยแล้วก็เปลี่ยนโมเดลนะฮะ ปกติคาตานะก็จะเหมือนกันเนาะเปลี่ยนแค่มีแค่เอฟเฟกต์เนาะที่แตกต่าง ส่วนตัวนี้จะเปลี่ยนโมเดลนะเป็นคาตานะแรกเลยที่เปลี่ยนโมเดลนะโคตรเท่ไปเลยครับน้องๆ น้องๆก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดกิจกรรมกันได้นะครับผมกิจกรรมมีถึงวันที่ 4 นะครับน้องๆ โอเคกิจกรรมนี้ถ้าน้องๆสุ่มพิเศษ 5 ครั้งก็จะการันตีนะครับของรางวัลใหญ่แน่นอนนะฮะ ก็น้องๆคนไหนที่อยากได้คาตานะไฟคาตานะ COBRA นะครับก็สามารถ เล่น 199 ครั้ง 5 ครั้งได้นะเดี๋ยวลุงจะลองสุ่ม 5 ครั้งดูก่อนว่าได้ตัวไหนเนาะ ลุงอยากได้ท่าวิดพื้นมากเลย วิคาตานะก็สวย มาลองกันเลยครับน้องๆพิเศษ 1 ครั้ง 129 เพชรครับจัดไปเลย ได้ทางด้านของอะไรอะกล่องซามูไร จะการันตีจริงหรือเปล่าอยากได้ท่ากับคาตานะเท่านั้นนะ2อย่าง ต่อไปก็129เพชรครับผม ดูที่เพชรลุงนะ ได้ทั้งกระเป๋าตัวนี้มีรูมีแล้วนะฮะซ้ำครับ29อีกจัดไป ล่ม129ครั้งที่4แอร์บอร์ด129ครั้งที่5ไอ้ท่าวิดพื้นโอ้โหเท่มาแล้วครับน้องๆได้ท่าวิดพื้นครับถือว่าโชคดีนะครับได้ท่าวิดพื้นมาเนาะ อีกอย่างคือคาตานะอยากได้คาตานะมากๆเลย ต่อครับต่อ มีแล้วครับของรางวัลที่เราได้แล้วนะครับมันจะไม่ซ้ำกันนะครับผมต่อไปก็คือนี่แหละครับการันตีอีก5ครั้งนะฮะ5ครั้งก็อาจจะออกแถวๆเนี้ย ไม่กล่องศพก็คาตานะลุ้นให้เป็นคาตานะนะครับผมน้องๆไปที่199นะครับคือครั้งนี้ไม่มีส่วนลดแล้วนะ GM จะมีส่วนลดให้แค่5ครั้งแรกเท่านั้นนะครับน้องๆ ต่อเลยลุงจะสุ่มต่อเลยนะฮะ ป้าบ airboard จัดไป199 airboard อีกแล้วโอ้โหมีหมดแล้วอ่ะ2ครั้งแล้วพิเศษ คาตานะตัวนี้ก็มีแล้ว คาตานะมีแล้วโอ้โหซ้ำนะครับน้องๆครั้งที่5ขอเป็นคาตานะ คาตานะโอ้โหได้กระเป๋าจิ้งจอกนะครับผม ไม่ออกนะครับผม ไอ้เท่าไหร่แล้วน้อง ต่อคาตานะต้องมาครับน้องๆ อย่าออกกล่องศพนะขอออกคาตานะแล้วกัน99คือถ้าน้องๆสุ่ม120เอ้ย29อ่ะมันจะไม่การันตีนะฮะ เราต้องสุ่ม199นะครับถึงจะการันตีถ้าทางมีแล้ว ร่มชูชีพ skin มอเตอร์ไซค์ครั้งนี้ขอเป็นคาตานะนะครับน้องๆ คาตานะคาตานะโอ้โหเป็นล่ม <laughs> รู้ว่าออกอันสุดท้ายแน่นอนเลย โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับ คาตานะโมเดลใหม่อันแรกครับผมจัดไป ออกไหม ถ้ากังฟูมีแล้ว ต่อ ไม่ออก ต่อ ไม่ออก อีกครั้งหนึ่งขอเป็นคาตานะครับกล่องศพไม่เท่าไหร่นะขอเป็นคาตานะนะ คาตานะ โอ้โหกล่องศพคาตานะออกสุดท้ายโอ้ตัวแล้ว ตายแล้ว4,000 กว่าเพชรนะน้องๆถือว่าแพงอยู่นะ จัดไป airboard airboard อีกครั้งหนึ่งครับ199ไม่ออกครับ อีกครั้งหนึ่ง199กล่องศพครับผม เอาต่อกันเลยครับน้องๆโอ้โห กิจกรรมนี้ค่อนข้างจะแรงกันทีเดียวนะครับน้องๆ โอ้โห ออกสุดท้ายเลยนะสำหรับใครที่อยากได้คาตานะนะครับถือว่าแพงแต่ก็การันตีนะถือว่าการันตีได้ของค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะไปที่199ต่อเลยครับน้องๆ จุกบอกเลยจุก ต่อแล้วครับอันสุดท้ายออกแล้วครับการันตีนะครับการันตีออกเลยนะฮะ จัดไปนี่คาตานะ COBRA ครับน้องๆ คาตานะตัวแรกที่เปลี่ยนโมเดลนะฮะถือสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะไปดูกันครับผมได้ครบหมดแล้วฮะหมดไปทั้งหมด 4,000 กว่าเพชรกันเลยทีเดียวโอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็การันตีของนะฮะทั้งหมดนะไปดูของมัน โอเคครับไปดูที่ทางด้านของกล่องดวงใจกันก่อนนะฮะกล่องดวงใจก็เป็นกล่องดวงใจตัวใหม่เนาะ คาตานะนะครับตัวนี้นะฮะนี่กล่องดวงใจนะฮะ สวมใส่ไปเลย นี่วิดพื้น นี่นิ้วเดียวโคตรเท่เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแข็งแรง สวมใส่ไปเลยครับน้องๆนี่นิ้วเดียวนิ้วเดียวโอ้โหโคตรเท่ อู้แข็งแรงมากนี่ขนาดแก่แล้วเนี่ย ต่อไปไปดูที่ทางด้านของ อาวุธครับคาตานะนะฮะนะ นี่โอ้โหโมเดลใหม่ครับน้องๆตรงปลายมันจะเป็นทางด้านของ เอฟเฟกต์มีแสงไฟออกตรงตาด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมแสงไฟนี่แล้วก็เป็นเหมือนปากงูนะครับ ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วย จัดไปทุกคนนี่สวมใส่ไปเลยครับ นี่ครับน้องๆ ก็เท่ไปเลยอ๋อโชว์วิดพื้นไปหนึ่งที
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่โอ้โห แข็งแรงแข็งแรงโอ้โหก็เท่เลย โอเคครับน้องๆกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้แหละฮะก็ถือว่าออก ยากไหมก็ถือว่ายากมากๆนะครับแล้วก็แต่มันดีคือมันการันตีนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีคาตานะแล้วก็ทางด้านของท่าทางเท่ๆนะครับก็สามารถไปจับไปจองกันได้นะครับผม กิจกรรมนี้ก็จะมีถึงวันที่4เลยนะครับน้องๆก็ ร่วมไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมโอเคครับคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆนั้นลุงก็จะมาทำการรีวิวให้น้องๆดูแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับแล้วเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน